แม่เล่าให้ฟังแล้ว
อ่ะ เล่ามาจะเล่าอะไร
พ่อ ก็อายคนเนาะ เห็นแม่เราก้มเก็บผักบุ้ง
อายทำไมอายแล้วจะได้กินเหรอ
เขาก็จะหาว่าเรา ลำบากอดอยากปากแห้งไง
เราก็อดอยู่ ผักบุ้งเราไม่มีนี่ที่บ้านเรา
เพราะว่าเราต้องกินให้มันสมฐานะ
กินอะไรอ่ะ
เราอย่าไปกินผักบุ้งเลย
<laughs> กลับไปอะคนที่พูดอะกินเยอะกว่าคนที่เก็บนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะพี่น้อง ดูสิคะ เหงื่อโชกยังจะปากดีอีกพี่น้อง
ปะ
อันนี้เหงื่อยังกับน้ำ
ปะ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 
นั่นเห็นไหม
ปะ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 
จัดการพระเอกอยู่จักบาทสองบาทพี่น้อง
ปะปะปะ
เหงือดไหล นางเอกสิเป็นนางอันนี้เราได้บัดนี้พี่น้อง จัดการพระเอกก่อน
ได้เวลา
พี่น้องคะซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ
ที่พักเรา
<laughs> เราได้ถุงผักเรียบร้อยแล้วค่ะ
พวกเหงื่อซึมไหมวันนี้
ได้ถุงผักเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้
ซึมจนแห้งแล้วเนี่ย
จัดการกับพระเอกอยู่พี่น้อง
เหมือนฟุกไม่ได้เหงื่อเลย
พระเอกปากดีโพด
ฟุกไม่ได้เหงื่อแต่แม่ได้ผักบุ้ง
ฉันได้ทุกอย่างได้ทั้งผักบุ้งได้ทั้งเหงื่อ
ก็โอเค
ฉันไม่อายหรอกถ้าอายเราก็อดสิคะ อายทำไมคะ
เดี๋ยวจะหาว่าพ่อดูแลไม่ดีพา
ผักสวนสาธารณะเขาไม่ได้ว่าหรอก
ลูกพาเมียไปหาเก็บผักบุ้งตามทุ่งไร่ทุ่งนา
ปากดีจัง
เพราะว่าชีวิตพ่อเกิดมาด้วย
<laughs> อ่ะ จะให้ชมบรรยากาศ
ชีวิตพ่อเกิดมาไม่เคยลำบาก
ไม่เคยลำบากน้อยใช่ไหม
เกิดมากับไอ้กองเงินกองทอง
บู๊ย พี่น้องเบิ่งเอา พระเอกช่องใดสิมาเว้าใหญ่แต่พี่น้อง ข้อยก็เงิดหลายพี่น้อง เฮ้อเฮ้อ <laughs> เพอเวอร์เกือบ